โอ้พี่น้อง สวัสดีตอนสายๆครับผมครับ พามายามลอบตอนเช้าๆสายๆนั่นละ โอ้หลังแรกพี่น้อง หลังลายอ้ำอ้ายเลย จักปลาอะไรปลาช่อนหรือชะโดนั่นแหละ ไปลุ้นกันครับ โอ้หลังแรกก็ได้การ มาดูซิปลาอะไร เอ้ยโอ้ แม่หัวถลอกหมดเลย ช่อนละมั้ง ช่อนครับช่อนใช่ไหม นั่นพอได้ต้มหม้อปลาเด้นั่นน่ะ โอ้ ดินสิ้นยาที่ผมปกลอบไว้กระเด็นหายหมดได้ยังไงไม่รู้อยู่ๆก็หายหมดเลย นั่น ในคีรีนะครับไซส์นี้ ไซส์งามๆเรียกว่าเท่าดำมีดไหม หลังแรก ครับผมยังมีให้ลุ้นอีก1 2 3 4 4หลังเหมือนเดิมครับลอบ5หลัง นะครับลอบ5หลัง มายามก็ได้หม้อทุกครั้งเลยครับผมครับทำไม่โดนเขาขโมยก่อนนะได้เทียบทุกครั้งเลย นะ นี่ ก็ตัวใหญ่มั่งตัวเล็กมั่งครับผมวันนี้ก็ไปช่อนเล็กวันก่อนเลยครับได้ไปช่อนใหญ่ใส่เกือบโลนะ ไปหนึ่งกินโอ้อร่อยอร่อยกับปลานิลเนาะเมื่อวานนี่แหละนะครับ วันนี้ได้ไปช่อนมาแล้ว1ตัวครับเดี๋ยวใส่ถุง โอ้ดักทิ้งไว้5หลังก็ได้เรื่อยๆครับผมครับ นี่ถ้ามีสัก10หลังเนาะเดี๋ยวทำเพิ่ม วันนี้ทำเพิ่มก็ไม่ทำจากทีพานภูมิก็ยังไม่วางครับ พานภูมิเราเป็นคนทำ <laughs> ผมมายามแค่วันละครั้งครับบางวันก็เลือกมาตอนเช้า บางวันก็เลือกมาตอนค่ำครับผม พูดยังไงก็24ชั่วโมงมายามทีหนึ่งนะครับ เอาละหลังแรกยังมีให้ลุ้นอีก4หลัง นี่ถ้าจะปนก็แล้วเวลาไปได้ครับเนาะต้มหม้อปลาก็แล้วเวลา แต่ผมชอบต้มหม้อปลาครับ ทางโคราชนี่ชอบกินปลาต้มหม้อปลา ก็คือเอาไปต้มในน้ำปลาร้านะครับเขาเรียกว่าปลาร้าหลนนะ แล้วก็กินเนื้อปลามันก็จะมีความเค็มความกลมกล่อม <laughs> แทรกเข้าไปในเนื้อปลานะตามสไตล์น้ำปลาร้าครับ <laughs> ลองดูนะถ้าใครกินปลาร้าครับ บ้านผมเรียกปลาต้มหม้อปลา คำว่าหม้อปลาก็ย่อมาจากหม้อปลาร้าเลยครับภาษาโคราชชอบย่อหม้อปลา ชอบเยอะ อ่ะ เดี๋ยวดักไว้ครับ โอเค แต่น้ำก็ลดลงหลาย โอ้ เดี๋ยวจะได้หาเวลามาขยับลอบลงให้ลึกกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ย้ายที่ด้วย เพราะว่าดักแต่ซ้ำแต่บ่อนเก่า ถึงจะพอได้ตัวอยู่ตลอด อยู่เรื่อยๆ แต่ก็บางทีเหมือนตัวใหญ่มันรู้แหละนะ เดี๋ยวมีเวลาจะมาย้ายจุดครับ ที่ได้ลุ้นปลาตัวใหญ่ๆ กัน ชะโดมันยังมีอยู่นะผมว่านะ อ่ะ เดี๋ยวดักไว้ครับ หลังถัดมาครับผม โอ้ย น้ำใสแจ๋วเลย ตั้งแต่ย้ายมาไว้ตรงนี้ยังไม่เข้าสักทีเลยครับ ลอบหลังนี้ นี่ต้องย้ายจุดแล้วครับ หลังนี้ไม่ได้ขุดแบบหลังอื่นด้วยแหละ หลังอื่นที่เขาจะขุดเข้ามาอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็วางลอบหันหน้าไปนู่น ให้ปลามันเข้าแบบนี้ แต่หลังนี้ลองแบบดัก เขาเรียกอะไร ดักริมฝั่งดูครับ หวังเอาปลาว่ายทะลุขอนไม้ ตรงนี้มันเป็นขอนไม้ แต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จสักทีครับ น่ามีปลาช่อนมาเข้านะ ลักษณะแบบเนี้ย แต่ก็ยังไม่เคยได้อะ ไปหลังถัดไปครับผม อยู่ท่อนนู้นครับทีนี้ ห้วยมันจะเป็นท่อนๆ ครับ มาดูหลังป่าลำพันสูงครับผม หลังนี้ก็หมานเรื่อยๆ เลยครับ เมื่อวานก็ได้ปลานิลตัวงามๆ ตัวส่ำนี้ไปนะ ช่วงนี้ปลานิลกำลังหาเข้าฝั่งหาที่วางไข่ครับ เชิงเข้ารอบดี พอฝนลงเนี่ย ช่วงเนี่ยปลานิลจะเริ่มเข้าฝั่ง คำว่าเข้าฝั่งก็หาตีแปลงเลาะริมฝั่งอะไรประมาณนั้นแหละนะครับ แต่ก็อย่าว่ากันเด้อครับ เพราะว่าก็เอาไปกินแค่ โอ้ มันไม่กี่ตัวนะครับ มันไม่ถึงกับขั้นทำให้สูญพันธุ์หรอกเนาะ หาอยู่หากินแบบไม่ได้หาขายครับ ได้ไปทีละตัวสองตัวงี้มันไม่ค่อยมีผลกระทบต่อธรรมชาติดอก อย่าว่ากันเด้อครับเด้อ ไอ้การหาปลาในฤดูวางไข่อะไรเงี้ย โอ้ น้ำใสแจ๋ว ไม่เห็นนะครับผม เนี่ย อันนี้ผมขุดลึกนี่ครับ ผมขุดลงไปในตลิ่งอย่างลึกเลย นู่นน่ะ ตลิ่งมันอยู่ระดับนั้นใช่ไหม ผมก็ขุดเสาะเข้ามาเนี่ย จนวางลอบได้อะ แต่ขุดลึก วันนั้นขุดจนเหนื่อยเลย จำได้เลย แต่ก็คุ้มค่าครับ ได้ปลาหลังนี่หลังเดียว จุดนี้จุดเดียวนี่ได้สี่ตัวแล้วมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ ปลาช่อนก็เคยได้ครับ ปลานิลสอง ปลาช่อนสองนะครับ อาจจะอีกหลังหนึ่งไปอยู่นู้นครับ สองหลังก็ได้เรื่อยๆ เหมือนกัน เมื่อวานก็ได้ปลาช่อนใหญ่เกือบโลครับ มาดูหลังนี้กันบ้างครับ เมื่อวานนี่หมานปลาช่อนใหญ่ครับ รุ่น 7-8 ขีดนี่ ให้ดูทำเลการวางลอบกันครับ เผื่อพี่น้องท่านใดสนใจนะ บ้านผมพอดีมันลอกห้วยใหม่ครับ ลอกห้วยใหม่เลยที่นี่ ปลามันยังไม่มีที่อยู่อาศัยอ่ะ มันยังเตียนๆอยู่เห็นไหมฮะ ยังไม่มีต้นกกต้นผือ ยังไม่มีป่าบัวอะไรเลย ผมก็ใช้วิธีล่อมันโดยการเอากิ่งไม้ไปทำกำ บ้านผมเรียกว่ากำเนาะ แล้วก็ผมเลือกวางตรงโค้งครับ เพราะว่าปลามันจะชอบว่ายมาตามเวิ้งนะครับ หารังหาอะไรเงี้ย หากินด้วยนะครับ แล้วก็เอากิ่งไม้ไปล่อมัน ให้มันรู้สึกว่า เอ๊ะ ตรงนี้มันมีที่รกๆให้อาศัยนะครับ มันก็จะเข้ามาดูครับ นี่เป็นทรงๆ นี่นะครับ หรือทำได้ใหญ่ๆกว่านี้ก็ดีครับ ทำกำได้ใหญ่ๆกว่านี้ก็ดี นี่เราก็ขุดเซาะเข้ามาปึ๊บ จากตะลิ่งนะ แล้วก็วางลอบลงไป โห วันนี้น้ำใสแจ๋ว <laughs> ลอบก็ไม่ขยับ เมื่อวานนี่ โอ้โห แต่เมื่อวานลอบก็ไม่ขยับนะ แต่น้ำเชิงขุ่นกว่านี้นิดหน่อย โอ้ย มองเห็นหมดเลยครับ ในตานี่ แต่ต้องดูครับ บางทีเผื่อมีปลาช่อนน้อย มันนอนนิ่งๆ ขยับลอบดูจักหน่อยเผื่อมันเคลื่อนไหว ปลานี่เห็นว่าอย่างงี้บางทีมองไม่เห็นนะครับ แต่มันนอนนิ่งๆ มันพรางตัวเป็นเหมือนกันนะ ไม่เห็นแล้วครับ ทำไงมันเคลื่อนไหวให้เราเห็นละ เมื่อวานนี้ได้ตัวใหญ่เลยหลังนี้ แล้วอีกหลังนึงครับผม อยู่เลยโค้งนี่ไปครับ เป็นปลาลำพันน้อย ได้เรื่อยๆเหมือนกันครับ นี่ครับ อีกหลังนึงครับผม เลือกวางทำเลแบบนี้ครับ บ่อนอื่นมันเตียนหมดครับผม มันมีต้นลำพันอยู่ตรงนี้จุดหนึ่ง ปลามันชอบเข้ามาอยู่ครับ ก็เลยวางไว้ ก็ได้เรื่อยๆครับผม ไม้นี่ เดี๋ยววันนี้ลงไปดูกันหมานไหม ฝั่งก็ชันชันครับผม แต่น้ำลดลงไปหลายครับ พอน้ำมันลดลงมากเกินไปนี่ น้ำมันจะเลยงา เขาเรียกว่าเลยงา มัน ปลามันจะเชิงไม่ค่อยกล้ามุดครับ จริงๆเลยน้ำใสแจ๋ว น้ำใสแจ๋ว เดี๋ยวว่าไม่มีตัวครับ ถ้ามีตัวนี่มันจะน้ำขุ่นๆ มันจะดินน้ำขุ่นๆจักหน่อย ลอบหลังนี้หลังน้อยครับ มองดูง่าย ถ้ามีตัวปลาก็คือลืออยู่เลยแหละ <laughs> เนี่ยน้ำมันเชิงลดด้วย งาโผล่ขึ้นมาอย่างสูงเลย ต้องให้งาจมน้ำ จะให้น้ำถึงระดับนี่เลยอะ ถึงงานี่เลยนี่ อันนี้ดูๆ แม่น้ำลงไปเป็นคืบเลยจากตัวลอบ เดี๋ยววันนี้จะไปหาผึ้งครับ รีบไปหาผึ้งไม้เด็ด ไม้ที่ผมไปเห็นไว้เมื่อวานนี่ แบบไม่มีเวลาไปตีครับ วันนี้ก็เลยจะรีบไปหาผึ้งก่อน วันนี้ยังไม่มีเวลาขยับลอบครับผมครับ ดังนั้นท่านใดถ้าชอบดูตีผึ้งก็ติดตามได้เลยครับในคลิปถัดไปนะ ถ้าไม่มีคนไปเอาก่อนเนี่ยผมว่าไม้เด็ดเลยไม้นั้นนะ วันนี้ก็ได้แค่พอต้มหม้อปลาครับผม ปลาช่อนน้อยตัวนึงนะ แต่ก็ถือว่าโอเคนะ การมายามลอบทีนึงนี่ก็ได้กับข้าวกลับไปนี่ ผมพอใจเลยครับ ไม่ได้ซื้อปลากินก็โอเคเลยครับ ปลาตัวนึงก็แล้วเวลาครับผม เหมือนมาจ่ายตลาดเลยเนาะ <laughs> บางวันก็ได้ไปสองครับผมครับ เอาละ ก็เจอกันคลิปหน้าเด้อ เดี๋ยวรีบไปหาผึ้งกันครับ สายแล้วนี่ <laughs> เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีนะครับ <laughs> ปลาช่อนน้อยหนึ่งตัว